สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะกับแอดมินใบเตย เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาชม นี่รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab ปี สองพันสิบแปด น้องมาพร้อมกับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยทุกคน ด้านหลังของเขานะคะ ไฟท้ายสวยไม่เหลืองเลย หลอดไฟออกครบทุกหลอดทุกดวง ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะ ที่เปิดกระบะท้ายของเขานะคะ เป็นสีโครเมียม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังมาให้แบบนี้นะ กันชนท้ายนะคะ ติดมาให้เรียบร้อย มาดูในส่วนด้านข้างกันนะคะ สีของเขาก็สวยมากๆเลยทุกคน เป็นสีขาวสวยมาก อ่ะแม็กนะคะ แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน บางคนติดมาให้แล้วทั้งสี่ล้อ มือจับของเขานะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์เรายังไม่ใส่มาให้นะคะ ลูกค้าอยากใส่อยากติดสามารถแจ้งเราแจ้งเซลล์ได้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมฐานสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวโฉมหน้าของเขาก็สวยๆแบบนี้เลยนะ โคมไฟใหญ่ๆ หลอดไฟเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าก็นี่สีดำสวยๆแบบนี้เลยตัดกับสีขาว เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายใน ภายในของเขากว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหุ้มผ้าเดินด้ายสีขาวเบาะนุ่มมากนะคะ รองรับสรีระดีมากๆเลย เบาะด้านหลังก็กว้างขวางมากๆนะคะ มีสายเข็มขัดนิรภัยมาให้เราสามสายเลยด้านหลังนะ ตัวนี้สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำได้เลยเจ้าคันนี้นะคะมาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด กิโลเมตรนะ ไมล์แท้ไม่ก่อนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแบ่งออกเป็นสามก้านแบบนี้เลย หุ้มหนังสวยๆสีดำ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เขาเป็นหน้าจอแบบธรรมดา ด้านล่างก็จะเป็นโหมดปรับแอร์ แล้วก็มีช่อง power outlet มาให้สองช่องนะ ถัดมานะคะมาดูหัวเกียร์ของเขานะคะ นี่หัวเกียร์แบบนี้เลย แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา หรือว่าเกียร์กระปุกแบบหกสปีดนะคะ ด้านข้างก็มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ มีมือเบรก ใครที่สนใจคันนี้นะคะ เจ้าคันนี้มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะ ได้น้องไปไว้ขี่เลย สวยๆแบบนี้นะคะ ก่อนส่งมอบงานนะคะ เรายังมีบริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองแอร์นะคะ และก็ตรวจเช็คระบบไฟแอร์เครื่องยนต์ให้อีกด้วย ทั้งยังมีบริการล้างทั้งภายนอกและภายในให้ลูกค้าไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถทักบ้านเขียวเรามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนคร รถสวยคัดพิเศษราคาถูกรับประกันทุกคันค่ะ